เดี๋ยวเบิ่ง อย่าฟ้าวไปสิไปฟ้าวไปใส่เลย พี่น้อง พี่น้อง เออสิเอิ้นกูเฮ็ดหยัง <laughs> เดี๋ยวเบิ่ง อืม ข่อยไปพ้อสิ่งนี้ในตู้เย็น เป็นของเป็นของวัยรุ่น เป็นของวัยรุ่นกินเขาบอกอ่ามันมันมันคือวุ้นเส้นนะพี่น้อง ลักษณะมันจะเป็นเส้นใหญ่ๆเหมือนวุ้นเส้นเนาะเออ เห็นเขากินเอออยู่อั่นข่อยว่าอีหยังก็คือวุ้นเส้นเด้อเขาว่า ยายแก้วที่เขาว่าอีหยังก็เออมันพากันมาเฮ็ดกินกันกับอันมาล่ามาล่าแม่พี่น้องมึงดูล่ะ ข่อยว่ามันวุ้นเส้นคักๆเด้แต่ว่าซิมเบิ่งซิมเบิ่งรสชาติมันมันมันบ่แม่นมันบ่แม่นวุ้นเส้นเด้แต่เบิ่งนะเดี๋ยวสิซิมให้เบิ่ง อุ้ยซิมหลายๆ ซิมหลายๆเดี๋ยวมันสินั่นเดี๋ยวบอก นี่เดี๋ยวชิมนี่ค่ะเดี๋ยวชิมแค่นี้ เป็นน้องตาตี กรอบๆไม่มีรสชาติอะไรเลย อืม แซ่บอยู่ กินเล่น เหมาะสำหรับการกินเล่นเขาก็เรียกเอาน้ำยำมาใส่พี่น้อง แซ่บอยู่บ่บ่ มันบ่มีรสชาติอหย่างมันเป็นซื่อๆอยู่ อืม แล้วมันก็บ่เข้าน้ำเข้าเนี่ยพร้อม อืมจังซี่มันก็พาพากันสรรหาแนวมากินเนาะ อืมกรอบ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 